Isuzu TFR หน้าหนูปีหนึ่งเก้าเก้าห้าครับ สีสันรอบตัวห้าเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ รถสภาพเลี่ยมๆเลยครับ เดิมๆบางๆ แม็กอีซูซุตัวใหม่นะครับยางยังดี ฝากระโปรงหน้ามีบุ๋มๆยิ้มๆบ้างครับเล็กน้อย รถเล่มพร้อมเอกสารครบภาษีหกแปด หลังคามีซีดด่างแดดเลียบ้างครับ รถขายตามสภาพนะครับ รอบตัวถือว่าสวยงามภายในเบาะหนังสวยสะอาดนะครับ เกียร์ธรรมดาแอร์เย็น พวงมาลัยเป็น power นะครับยังไม่มีเวอร์ครับ รถปีเก่าแคปหลังกว้างขวางนั่งได้สบาย กระจกมือหมุนซ้ายขวานะครับ รอบตัวประมาณนี้ครับ ขอบกระบะเป็นสแตนเลสนะครับฝาท้ายเป็นสแตนเลส รถทรงดีครับ ขับขี่ดีเลย ช่วงล่างดีครับคัสซีสวย ไม่มีผุนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบ ประมาณนี้ครับรอบตัว ถือว่าไม่ขี้เหร่นะรถเลี่ยมๆเลย หลายสิบปีแล้วสภาพนี้ถือว่าเลี่ยมมาก สตาร์ทเครื่องให้ชมครับ เห็นแล้วครับทีเดียวนิ่มๆเงียบๆ สนใจไปลองชมลองขับดูได้ครับรถยนต์นนทบุรีไซน้อยหมู่บ้านสวิตโฮมปาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย